เนาะตลอดชีวิตหลวงตาเกิดมาหลวงตามีแต่ให้ทานมีแต่ช่วยเหลือเกื้อหนุนคน และไม่เคยคิดอยากจะได้ด้วยถ้าอยากได้แล้วจะไปทำทำไมบางคนบอกยิ่งให้ยิ่งได้โอ้ยถ้ากูอยากให้ได้กูไม่ให้หรอกกูทำไปเพื่อความเป็นอนุเคราะห์โลกอย่างน้อยโลกมันก็จะเย็นลงมาแข่งกันทำความดีสิมาอย่าไปกันแข่งกันทำความชั่ว นี่เห็นไหมเขาแข่งกันทำความดีเห็นไหม แหมไม่รู้กี่พันกิโลเขาวิ่งไปจริงไหมล่ะเขาก็ไปช่วยแต่จะช่วยมากน้อยเพียงใดแต่หัวใจเขาเต็มที่เนี่ยหลวงตาเมื่อก่อนเนี่ยหลวงตามองโอ้เห็นเขาไปทำนะหลวงตาทำไม่ได้นะเพราะหลวงตาเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบน้ำจะให้กูไปลุยน้ำแบบนั้นกูไม่เอาหรอกแต่ทีเนี้ยเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่ต้องลุยแต่เราช่วยทางหนึ่งได้คือสมมติว่าเรามีทรัพย์อย่างเงี้ยเรา มีปัจจัยเงินทองเงี้ย ถึงจะไม่มากก็ตามเราก็จะเอาตรงเนี้ยไปช่วยพวกที่เขาทำไป support ให้เขาเห็นไหมทำไมจะทำไม่ได้มันเป็นความดีความงามเนี่ยหาดใหญ่สงขลาสตูลเนี่ยเห็นไหมสตูลเนี่ยลงไปตอนนี้ก็ยังไม่ขึ้นมาตั้งแต่สิงห์บุรีนะอย่าว่าแต่สิงห์บุรีตั้งแต่ภาคเหนือแล้วหลวงตาเนี่ยทุกปีไม่ว่าอะไรก็ตามที่เป็นงานที่เป็นกุศลเราอย่าไปนิ่งนอนใจอย่าไปนิ่งดูดายที่เพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายเราจริงไหม
ไม่เดือดร้อนเนาะเราจะมาอยู่เฉยได้ไง
เดือดร้อนอย่างน้อยก็เย็นลง นะ